สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ oppo a สามเจ็ด ของคุณประกาศิตนะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะ อันนี้อัปเดตเป็นเวอร์ชั่น Android สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกส่งมาเป็น Android ห้า แล้วก็ลูกค้าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลูกค้าเสื่อม นี่แบตเตอรี่อันเก่า แบตเตอรี่ตัวใหม่ใส่เข้าไปให้แล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าทำเพิ่มนะครับ นอกจากทำโปรแกรมมาดูโปรแกรมกัน ตัวโปรแกรมเนี่ยก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนะครับ ที่ผมโหลดพวก Facebook Line TikTok YouTube อะไรพวกนี้เป็นโปรแกรมพื้นฐานนะครับ ที่เครื่องปกติเนี่ยก็มีอยู่แล้ว นี่ก็เลยโหลดติดเครื่องไว้นะครับ ส่วนโปรแกรมอย่างอื่นอยากโหลดอะไรก็ไปโหลดเพิ่มเองได้เลยนะครับ ผมเข้าให้ดูนะว่ามันสามารถเข้าได้
มาชิมส้มตำฝีมือพี่คิมกัน แบบไม่เผ็ด
หนูชอบกินไหมข้าวจี่อ่ะ
ชอบ
แล้วถ้าระหว่างเฟรน
YouTube นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ย YouTube มันก็ไม่สามารถโหลดได้นะครับ นี่ TikTok
มือถือเก่าแล้วทำให้เป็นมือ
มีแต่ฝรั่ง
อยากจะดูรหัส
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ใช้งานได้นะครับ โปรแกรมอื่นๆ แอปธนาคารหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ไปโหลดเพิ่มเติมเอาเองเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวส่งให้ลูกค้าขอบคุณมากครับ